เส้นทางบทใหม่ หลุยส์ ดิอาซ ลาบ้านเก่า สู่ความท้าทายที่บาเยิร์น หลังจากมีข่าวลือมาพักใหญ่ บาเยิร์นมิวนิกก็ประกาศคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซอย่างเป็นทางการ โดยปีกความเร็วสูงจากลิเวอร์พูลรายนี้ จะสวมเสื้อหมายเลข 14 พร้อมเซ็นสัญญายาวถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2029 จากเด็กหนุ่มในหมู่บ้านบารังกัสของโคลัมเบีย ผู้เติบโตท่ามกลางความหลงใหลในลูกหนัง ก่อนจะเดินทางสู่เมืองบารันกิยา ที่ซึ่งเขาแจ้งเกิดในเส้นทางลูกหนังอาชีพ สู่การเป็นหนึ่งในปีกซ้ายที่น่าจับตามองที่สุดในโลกฟุตบอล หลุยส์ ดิอาซ ผ่านร้อนผ่านหนาวทั้งในอเมริกาใต้และยุโรป สร้างชื่อกับปอร์โตและลิเวอร์พูล จนวันนี้เขากำลังเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตลูกหนัง กับยอดทีมแห่งบุนเดสลีกาอย่างบาเยิร์นมิวนิก หลุยส์ ดิอาซ วัย 28 ปี เผยความรู้สึกหลังกลายเป็นสมาชิกใหม่ของเสือใต้ว่า ผมมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบาเยิร์น